สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง TB Za วันนี้ผมได้ซื้อขนม ยิบ เกาหลีมานะครับ อย่างแรกก็คือนี่ โครงกระดูกผลไม้ แกะเลย นี่แกะแกะง่ายมากครับ ใครที่ยังติดอยู่ นี่ เหนียวมาก มันติดกันเหลือเกิน นี่ได้มาสองชิ้นครับ ก็น่าทำไป จะมาชิมกันเลยนะครับ รสชาติเหมือน เราเอามะนาวบีบใส่ข้าว รสชาติก็อร่อยอยู่นะ เปรี้ยวๆหวานๆอันแรกผ่านต่อไปเลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นแบบสุ่ม มีหลายรสชาติ นะครับ นี่ ญี่ปุ่นจริงๆ ผมให้ผ่านครับทุกคนอันนี้ ก็จะออกผลไม้แล้วก็ หวานๆนิดนึงนะครับ ไปดูถุงไฮไลท์นะครับ ถึงจุดไฮไลท์แล้วนะครับ ชึบกดเตอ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  นี่หน้าตาก็จะเป็น ออยนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ไม่ใช่ของแถมโยนมาทิ้ง เดี๋ยวมาดูนี่กันเลยนะครับ เอาไม้เจ้าฟันมา เออ โอ้ ใช้ไม้ลูกชิ้นเนี่ยจิ้มเข้าไปเลย อย่าเออ อย่า รสชาติก็จะออก องุ่นนะครับ แล้วก็หวานหวาน อร่อยมาก คลิป มาดูพี่ผมกินนะครับ จิ้มเข้าไป กัด
เป็นไงบ้างครับพี่เทียน
องุ่น
องุ่น
เหมือนให้ชิว
เหมือนไฮชิวอะครับ
มาก
ไฮชิวเจลลี่อ่ะรสชาติ
ๆประมาณนั้น
อ่ะแล้วพี่เทียนชิมอันนี้สิ เป็นยังไงบ้างอ่ะบุ๊งให้พี่เทียนชิมสิลูก
ผมเอาสีเขียวครับ เรื่อยๆ เอาลูกตาไป อันนี้ผมให้สิบนะครับ อันนี้ผมให้สิบเอ็ด อันนี้ผมให้สิบนะครับ อันนี้ผมให้สิบเอ็ด ผมให้
อร่อยมาก พี่เทียนให้กี่คะแนนคะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
สาม
หนึ่งเต็ม
คนคนเกาหลีเขากินอะไรแปลกๆใช่ไหม
ล้าน
แม่พอดูหน้าบุงนะ
อ่ะ
โอ้ยมันมากันตั้งฟัง
อ๋อ
จบเพียงแค่นี้แหละครับ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวขนมแปลกๆอย่าลืมคอมเมนต์มา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ถึง หนึ่งล้าน sub อยากหัก